กระแสตอบรับได้ดีมาก แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ สองปีที่ผ่านมา
สีสันของอัลบั้มนี้มีอะไรบ้างครับที่แฟนๆจะได้เห็น
โอ้สนุกมาก เพราะว่าเราเราเราไม่เคยอัดแบบนี้เลย อัดแบบไลฟ์เล่นพร้อมกันหมดเลยครับเล่นพร้อมกันแล้วก็เอามาเลือก track ที่ดีที่สุด
เห็นว่าอัลบั้มนี้มีทีมงานมาร่วม
จับจับจับไว้เดี๋ยวผมกด
เห็นว่าอัลบั้มนี้มีโอ้โหคนเก่งๆในวงการเพลงมาร่วมงานกับพี่เสกเพียบเลยมีใครบ้างครับ
หนึ่ง
เยอะก็มี
สอง
ไม่ผมกดถ่ายวิดีโอแล้ว
อ๋อ
บายบัฟโลก็เล่นกับผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย พี่ไอเคิลพี่ต้อม ก็หลายคน
ครับผมแล้วตอนนี้มีซิงเกิลไหนที่ทำ เอ็ม วี แล้วพร้อมจะโปรโมทครับ
ก็มีเพลง Buffalo Style Side Dog กับ Perfect สามเพลง
โอเคครับสุดท้ายฝากผลงานกับแฟนๆนิดนึงครับผม
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะก็ฟังเพลงให้มีความสุขผมเองสบายมาก ขอบคุณนะครับ